สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะพูดถึงกราฟแท่งเทียนกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูองค์ประกอบของกราฟแท่งเทียนนะคะ เรามาหาคำตอบกันก่อนดีกว่าค่ะว่า กราฟที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ มันบ่งบอกถึงอะไร ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ เรียกว่าชาร์ตค่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างนึงว่ากราฟราคา โดยมันจะบ่งบอกถึงราคาในตลาดณช่วงเวลานั้นๆ ว่ามีแรงซื้อหรือแรงขาย ซึ่งกราฟราคานะคะจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ ก็คือแบบแรกค่ะ เรียกว่า bar chart เป็นกราฟรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่เทรดเดอร์สมัยก่อนนิยมใช้กัน แบบที่สอง เรียกว่า line chart เป็นรูปแบบกราฟลายเส้นค่ะ ที่ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันวิเคราะห์ค่อนข้างยากค่ะ และแบบที่สามค่ะ เรียกว่า candlestick ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นรูปแบบกราฟที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน อย่างที่เห็นค่ะว่ามันดูง่าย เข้าใจง่าย สะดวกที่จะนำไปวิเคราะห์เพื่อหาแนวโน้มทิศทางของตลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งกราฟแท่งเทียนนะคะ ก็เป็นรูปแบบกราฟที่เทรดเดอร์นะคะ นิยมใช้ในการอ่านทิศทางราคา และประเมินพฤติกรรมของผู้เล่นในตลาดค่ะ ซึ่งถ้าใครมีความสามารถในการอ่านกราฟขาดนำไปวิเคราะห์ร่วมกับเทคนิคอื่นๆ หรือว่ามีประสบการณ์ ก็ถือว่ามีความได้เปรียบเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับรูปแบบแท่งเทียนกันค่ะ แท่งสีเขียวสีแดงที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ เราเรียกว่าแท่งเทียนค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย body หรือว่าเนื้อเทียน ส่วนบริเวณที่เป็นเส้นตรงนะคะ เราจะเรียกว่าไส้เทียนค่ะ แท่งเทียนสีเขียวนะคะ ก็คือแท่งเทียนขาขึ้นค่ะ หรือ bullish candle หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตลาดกระทิงนั่นเองค่ะ โดยจะประกอบไปด้วยราคาเปิดที่อยู่บริเวณด้านล่าง จากนั้นนะคะ ราคาก็ได้มีการเคลื่อนไหวจนไปปิดบริเวณด้านบน สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ก็คือราคาปิดจะอยู่สูงกว่าราคาเปิดนั่นเอง จากนั้นนะคะให้ทุกคนสังเกตบริเวณปลายไส้ของแท่งค่ะ ด้านบนเป็นราคาสูงสุดที่กราฟเคยเคลื่อนไหวไปถึง ในแท่งนั้นเราเรียกว่า high และด้านล่างนะคะ เป็นราคาต่ำสุดที่กราฟเคยเคลื่อนไหวไปถึง เราเรียกว่า low นั่นเองค่ะ ส่วนแท่งเทียนสีแดงนะคะ ก็คือแท่งเทียนขาลงหรือ bearish candle ค่ะ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าตลาดหมีนั่นเอง ซึ่งจะแตกต่างกับแท่งเทียนสีเขียวก็ตรงที่ว่าแท่งเทียน bearish นะคะ ราคาจะปิดต่ำกว่าราคาเปิดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะกราฟแท่งเทียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นกันได้บ่อยๆเลย ลักษณะกราฟจะเป็นแท่งเทียนที่มีราคาเปิด และก็ราคาปิดอยู่ในระดับเดียวกันค่ะ หรือราคาปิดนะคะ ก็อาจจะอยู่ใกล้กับราคาเปิด แทบจะไม่เห็นเนื้อเทียน ในลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่าโดจิค่ะ ที่เห็นเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่ามีการพยายามซื้อขายของราคา แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ ว่าง่ายๆก็คือเงินหมดซะก่อน ก็เลยทำให้เกิดรูปแบบกราฟที่เรียกว่าโดจินั่นเองค่ะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าโดจิมีความหมายว่าข้อผิดพลาด หรือจุดบกพร่องค่ะ ลักษณะของแท่งโดจิก็ให้อารมณ์ประมาณว่ามีความไม่แน่นอนในตลาด ว่าจะไปในทิศทางไหน หรืออาจจะมีการชะลอตัวของราคาก่อนแนวโน้มของราคาจะเกิดขึ้นจริงนั่นเองค่ะ รูปแบบโดจินะคะก็มีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันที่ไส้ค่ะ ซึ่งมันก็จะตีความหมายแตกต่างกัน อย่างรูปแบบแรกนะคะก็คือโดจิทั่วไป ลักษณะก็จะเหมือนกับเครื่องหมายบวก บ่งบอกถึงทิศทางที่ยังไม่ค่อยชัดเจน เป็นรูปแบบที่พบเห็นกันได้บ่อยๆค่ะ เมื่อแรงซื้อแล้วก็แรงขายนั้นพอๆกันค่ะ ซึ่งทิศทางแนวโน้มก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ รูปแบบที่สองนะคะก็คือ long legged doji ค่ะ หรือว่าโดจิขายาว ลักษณะก็คือมีไส้เทียนบริเวณด้านล่าง แล้วก็ด้านบนที่ยาวใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่ง volume ในแท่งนี้นะคะ ราคาได้มีการขยับขึ้นแล้วก็ลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีการปิดแท่งในระดับเดียวกับราคาเปิดนั่นเอง ซึ่งอาจจะมองได้ว่ายังอยู่ในทิศทางที่ยังไม่ชัดเจนระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย รูปแบบที่สามนะคะก็คือ Gravestone Doji ค่ะ มีลักษณะคล้ายกับป้ายหลุมศพ มีจุดเปิดราคาแล้วก็ปิดราคาที่ต่ำ ส่วนไส้เทียนนะคะ ด้านบนจะมีความยาว ส่วนด้านล่างนะคะก็จะสั้นค่ะ ซึ่งแท่งเทียนนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่าผู้ซื้อสามารถดันราคาขึ้นไปสูง แต่ก็กลับมาปิดราคาที่จุดเปิด แสดงให้เห็นว่าเขายังไม่สามารถรักษาโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นได้นั่นเองค่ะ รูปแบบที่สี่นะคะก็คือ Dragonfly Doji ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆแมงปอ มีจุดเปิดราคาแล้วก็ปิดราคาที่สูง โดยที่ไส้เทียนนะคะจะยาวไปด้านล่างค่ะ สามารถเกิดได้ทั้งด้านบนของแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็ด้านล่างบริเวณแนวโน้มขาลง สามารถเป็นได้ทั้งสัญญาณบอกจุดกลับตัว แล้วก็สัญญาณบอกถึงความต่อเนื่องของเทรนนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ลักษณะกราฟที่มัน sideway หรือว่ามี volume ที่น้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดแท่งโดจิได้ง่ายๆ อาจจะมองได้ว่าไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือต้องระวังแล้วก็ต้องอ่านกราฟให้ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแท่งเทียนที่เรียกว่า pin bar ค่ะ เทรดเดอร์ที่เป็นสาย Price Action นะคะ มักจะใช้แท่งเทียนรูปแบบนี้ในการเทรดค่ะ สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะคะ Price Action หรือว่า พี เอ ก็คือการดูการสังเกต วิเคราะห์ พิจารณาพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาค่ะ โดยที่ไม่มีการนำ indicator ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นการดูแค่กราฟเปล่าๆ โล่งๆ ตีแค่เส้น trend line แนวรับแนวต้าน เป็นการรอให้เกิดสัญญาณเกิด pattern ของราคาก่อนนั่นเองค่ะ ลักษณะของ pin bar นะคะก็คือจะมีเนื้อเทียนไม่เยอะค่ะ ประมาณหนึ่งในสี่ของแท่งเทียน และในส่วนของไส้เทียนนะคะ ก็จะยาวกว่าเนื้อเทียน ประมาณสามในสี่ของเนื้อเทียนค่ะ ซึ่งรูปแบบ pin bar นะคะก็จะมีอยู่สองลักษณะค่ะ ก็คือ bullish pin bar แล้วก็ bearish pin bar ซึ่งรูปแบบของ pin bar ตามหลักของ price action ที่ถูกต้องนะคะ ก็ควรจะประกอบไปด้วยแท่งเทียนสามแท่งค่ะ ก็คือแท่งเทียนตาซ้าย แท่งจมูก แล้วก็แท่งเทียนตาขวาค่ะ ใน bearish pin bar pattern หรือว่าการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงนะคะ ซึ่งเจ้าตัวแท่งเทียนแท่งแรกที่เป็นตาซ้าย ควรจะเป็นแท่งเทียนขาขึ้น ส่วนแท่งจมูกนะคะ ก็ควรที่จะมีราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดในระยะของเนื้อเทียนแท่งตาซ้ายค่ะ แล้วส่วนตาขวานะคะ ก็คือแท่งที่เราจะทำการเปิดออเดอร์นั่นเองค่ะ เหมือนกันกับ bullish pin bar pattern หรือว่าการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวแท่งเทียนแท่งแรกที่เป็นตาซ้ายนะคะ ก็ควรที่จะเป็นแท่งเทียนขาลง ส่วนแท่งจมูกนะคะ ก็ควรที่จะมีราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดในระยะของเนื้อเทียนแท่งตาซ้าย แล้วส่วนแท่งตาขวานะคะ ก็คือแท่งที่เราจะทำการเปิดออเดอร์เช่นเดียวกันค่ะ แต่เงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ ก็คือควรที่จะให้ pin bar หรือว่าแท่งจมูกเกิดขึ้นตามแนวรับแนวต้านใหญ่ๆ ใน time frame ใหญ่ๆค่ะ เช่น time frame สี่ ชั่วโมง time frame day อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนการเข้าออเดอร์นะคะ เราจะเตรียมเข้าออเดอร์ที่แท่งเทียนตาขวา บางคนก็เข้าเลยนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนแท่ง หรือบางคนอาจจะรอให้ราคากลับไป retest อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ ราคามีการเด้งกลับแล้วค่อยเปิด หรือบางคนอาจจะต้องรอให้จบแท่งเทียนตาขวาแล้วถึงจะเปิดออเดอร์ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะก็คือ เอ็ม เอ็ม หรือว่า Money Management ค่ะ ควรที่จะบริหารดีๆ ซึ่งการตั้ง เอส แอล นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ เพื่อให้พอร์ตของเรามีความปลอดภัยมากขึ้น โดยทั่วไปแล้วนะคะ การตั้ง เอส แอล ก็จะถูกวางไว้บริเวณเหนือ หรือว่าต่ำกว่าแนวรับแนวต้านที่ใกล้ที่สุด ซึ่งการตั้ง เอส แอล นะคะ ก็ควรที่จะคำนึงถึงอัตราส่วนของผลตอบแทน แล้วก็ความเสี่ยงของแต่ละคนด้วยนะคะ รูปแบบกราฟต่อมานะคะ เรียกว่า Hammer แล้วก็ Hanging Man ค่ะ เป็นกราฟแสดงการกลับตัวอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยหน้าตาคล้ายกัน แต่ว่าการใช้งานแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ Hammer นะคะ ลักษณะจะเป็นแท่งที่มีเนื้อเทียนสั้น มีไส้เทียนส่วนด้านล่างยาวอย่างน้อย สอง เท่าของเนื้อเทียนค่ะ และปิดแท่งสูงกว่าราคาเปิด ซึ่งการเกิด Hammer นะคะ จะเกิดในแนวโน้มขาลงบริเวณโซนแนวรับ เป็นการบ่งบอกถึงแรงขายในช่วงแรก แต่ก็มีแรงซื้อเข้ามานะคะทำให้เกิดแนวโน้มที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วน Hanging Man นะคะ ลักษณะจะมีเนื้อเทียนที่สั้น มีไส้เทียนที่ยาวมากกว่า สอง เท่าของเนื้อเทียนค่ะ ลักษณะจะคล้ายกับ Hammer แต่ก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่า Hanging Man จะเกิดขึ้นในแนวโน้มขาขึ้น บริเวณช่วงแนวต้านนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าเริ่มมีแรงเทขายเข้ามา ส่วนแรงซื้อนั้นก็เริ่มหมดลงค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวเป็นขาลงได้ค่ะ รูปแบบกราฟต่อมานะคะ ก็คือ Inverted Hammer แล้วก็ Shooting Star ค่ะ เป็นรูปแบบการกลับตัวอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งคล้ายๆกับรูปแบบก่อนหน้านี้ แต่ว่าไส้เทียนนั้นจะอยู่ด้านบนค่ะ Inverted Hammer นะคะ จะเกิดขึ้นในแนวโน้มขาลงค่ะ โซนบริเวณแนวรับเช่นเดียวกับ Hammer แต่ลักษณะแท่งเทียนจะแตกต่างกันออกไป ซึ่ง Inverted Hammer นะคะ จะมีเนื้อเทียนที่สั้น ไส้เทียนจะอยู่ด้านบนค่ะ โดยที่ไส้เทียนที่อยู่ด้านบนนะคะ จะเป็นการบ่งบอกถึงการที่เริ่มมีแรงซื้อเข้ามา และก็อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ Shooting Star ค่ะ จะเกิดขึ้นในแนวโน้มขาขึ้นช่วงบริเวณแนวต้าน แต่ก็จะมีไส้เทียนยาวอยู่บริเวณด้านบนนะคะ เป็นการบ่งบอกได้ว่าจากแนวโน้มขาขึ้นก่อนหน้านี้ที่มีการดันราคาให้ไปต่อ แต่ก็กลับมีแรงเทขายเข้ามาจนทำให้ราคานะคะ กดดันลงมาปิดต่ำนั่นเอง ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนแนวโน้มจากขาขึ้นเป็นขาลงได้นั่นเองค่ะ รูปแบบต่อมาค่ะเรียกว่า engulfing ค่ะ เป็นรูปแบบของการกลืนกินไว้ดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มนะคะ แบ่งออกได้ สอง ลักษณะนะคะ ก็คือ bullish engulfing ค่ะ ที่เป็นสัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็ bearish engulfing ค่ะ ที่เป็นสัญญาณกลับตัวเป็นขาลง ซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการบอกการกลับตัวค่ะ ลักษณะของมันนะคะ จะประกอบไปด้วยแท่งเทียน สอง แท่ง ซึ่งทั้ง สอง แท่งนี้นะคะ จะต้องคนละสีกัน โดยที่แท่งแรกนะคะจะมีเนื้อเทียนที่สั้นกว่าแท่งที่ สอง ส่วนแท่งที่สองนะคะ ก็จะมีเนื้อเทียนที่ยาวกว่า แล้วก็ครอบคลุมแท่งแรกค่ะ รูปแบบ bullish engulfing นะคะ เงื่อนไขของมันก็คือจะเกิดขึ้นในแนวโน้มขาลงมาก่อนค่ะ และควรจะเป็นบริเวณแนวรับที่แข็งแรงพวกตาม time frame ใหญ่ๆนั่นเอง ซึ่งเนื้อเทียนแท่งขาขึ้นนะคะ จะต้องกลืนกินแท่งก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะถ้ามันไม่ได้ปิดกินแท่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็แสดงว่าขาลงก็ยังคงมีมากกว่าขาขึ้น ซึ่งการเทรดนะคะ ก็ควรที่จะรอแท่งสัญญาณขาขึ้น confirm อีกครั้งหนึ่ง ส่วน เอส แอล นะคะ ก็อาจจะวางไว้ใต้ปลายไส้ของ bullish engulfing ก็ได้ค่ะ ส่วนรูปแบบ bearish engulfing นะคะ จะลักษณะตรงกันข้ามกับ bullish engulfing เลยค่ะ จะเกิดขึ้นในแนวโน้มขาขึ้นมาก่อน และควรจะเป็นบริเวณช่วงแนวต้านที่แข็งแรง เช่น แนวต้านตาม time frame ใหญ่ๆ พวก สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนแท่งเทียนนะคะ ก็จะเกิดเป็นแท่งสีแดงที่กลืนกินแท่งสีเขียวก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะถ้ามันไม่ได้เป็นการปิดกินแท่งก่อนหน้านี้นะคะ แสดงว่าแนวโน้มขาขึ้นก็ยังคงมีมากกว่าขาลงนั่นเอง ซึ่งการเทรดนะคะ ก็ควรที่จะรอแท่งสัญญาณขาลง confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ รูปแบบกราฟที่ยกตัวอย่างไปนะคะ เป็นรูปแบบกราฟเบื้องต้นที่เราเห็นกันได้บ่อยๆเลยค่ะ จริงๆแล้ว pattern รูปแบบกราฟนะคะ มีเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้นำมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูได้ทั้งหมด เพราะว่ามันเริ่มค่อยๆมีรายละเอียดเยอะมากขึ้นค่ะ ซึ่งบาง pattern นะคะ ก็ไม่ได้เป็นการใช้แท่งเทียนแค่แท่งเดียวมาเป็นองค์ประกอบ บาง pattern มีกราฟ สามถึงสี่ แท่งเป็นองค์ประกอบ ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นการอัดความรู้มากจนเกินไปสำหรับมือใหม่ค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสนะคะ ไว้เชอจะมาทำคลิป pattern กราฟรูปแบบอื่นๆให้ได้ชมกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ การวิเคราะห์จากรูปแบบแท่งเทียนเพียงแท่งเดียวก็อาจจะไม่ได้เป็นผลเสมอไปค่ะ แต่เราสามารถนำข้อมูลที่ได้นะคะ ไปวิเคราะห์ต่อยอดได้ว่าเราควรจะทำยังไงหรือว่ารับมือกับตลาดนี้ได้ยังไง เพราะอย่างที่บอกค่ะ ทุกๆคลิปเลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ควรจะบริหารเงินทุน Money Management ดีๆค่ะ หรือว่า trader มือใหม่ก็ควรที่จะศึกษาฝึกฝนก่อนการตัดสินใจลงทุนนั่นเองค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณอยากเสี่ยงก็เข้ามา